ไอไอบอสไปตู้มึงอะ
เขาให้เราไปคุย
ไปตู้แล้วเอาเอาของมาบอกพี่ ไม่ไม่เอาไม่เอาตู้นี้ใช้ทำไมตู้เนี้ยเปลืองวัดคอย
ถ้าทางเลือก
เออไปตู้ไปกับเพื่อนสักคนหนึ่งอะ
ถ้าทางเลือกมันจบที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ เราหยุดกับแรมเพจก่อนแล้วเราลดจำนวนเท่าซัดกันนากาแม่งเลย
แต่แต่ผมว่าหน้าหน้ารถแล้วไปเอา
พี่ แม่งโคตรน่าโดนเลยเหี้ย
ใช่ไม่เป็นไรแต่เราเขาคุยก่อน
ผมไม่คิดว่านากาจะจอกทรงนี้เลยพี่
เออก็รอดู
ทำไมมันพูดอะไรวะพูดอะไรวะไอ้มัน
เออกูพูดใหม่เออ
พูดอะไรกูเพิ่งมามึงพูดอะไร
แต่คำพูดแต่คำพูด
เพิ่งมา
ไม่เขามีอารมณ์กับพี่อ้วนไง เวลาเขาอธิบายกับพี่อ้วนไงไม่พี่คือ
อ้วนมันหุ่นหมีอ่ะไม่ให้มีได้ไงอ่ะ
ก็เสียทีนี้
สเต็ก
เดี๋ยวก็ซัดซะหีหมุนทะเลเอง
สเต็กไหมล่ะ
ทอดทีทอดทีทอดทีช่วงนี้มันเงียบไปหน่อย
เอ้าไม่ไม่ใช่ค่ะ
นะครับขอโทษนะฮะ
ว่าไงขอโทษอะไรวะ
ครับ
คือผมพูดกับน้าตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันคือถ้าสมมติผมเคลียร์กันจบไม่ว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบ เดี๋ยวผมจะ SMD ต่อครับเพราะว่าฮิโรชิเขาไปรวมกันถูกไหมคือผมมีแผนจะซัดกับฮิโรชิตั้ง
ไม่ได้ยินเลย
คือผมมีแผนจะซัดกับซัดฮิโรชินานแล้วแต่ตอนนั้นเขาพักสล็อตแก๊งผมก็เลยโอเคปล่อยไปก่อนแต่คือตอนนี้เขาไปรวมกันแล้วผมก็เลยอ่ะมัดรวมทีเดียวเลยแล้วกัน
แดกอะไรมาวะอ้วน
ไม่เหงาแล้ว
ช่วงนี้น่าจะกินหมามุ้ยมาครับทั้งแก๊งเลยคันไปหมด
ทุกคันไหม
วงวิปเปอร์มันไกลขึ้นปะ
เสือก
ไกลขึ้น
นานาได้ยินไหม
นะนะไม่ต้องซีเรียส
ไอจีมันมัน normal หรือวิปเปอร์วะ
วิปเปอร์
กูไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้กูก็อันนี้กูก็วิปเปอร์เนี่ยอันนี้กูก็วิปเปอร์เนี่ย
ไอจิมมันพูดวิปเปอร์แล้วเดินแล้วเดินไปตรงตรงที่เมลโลเลย
จังอะ
ไอจิมมันได้ยิน
มึงไอ้เหี้ยโคตรไกลเลย
ฮัลโหลได้ยินไหมพี่ว่าได้ยิน
มันอยู่ปะเนี่ย
พี่รู้พี่รู้ได้ยินผมไหม
ได้ยิน
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับนะ อันนี้คือผมคุยกับเฉินส่วนตัวมา
เปิดจริงนะเนี่ย
คือดูไว้เนี่ยเขาจะซักกับ เอ็น ที อาร์ ใช่ไหมแต่เนื่องด้วยจากปัจจัยก็คือ เอ็น ที อาร์ เนี่ยเขาน่าจะเสียเปรียบถ้าหากว่าจบกับดูไว้แล้วมี บี ซี รอต่อเดี๋ยวผมขั้นสงครามให้เดี๋ยวผมเอา บี ซี ด้วยแต่ผมไม่รู้ว่า บี ซี เขาจะหยุดพักสล็อตเมื่อไหร่นะ
โอ้ย
กี่แก๊งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คือน้าพอจะเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าดูไว้กับ เอ็น ที อาร์ เขาซัดกันแล้วเหมือน บี ซี ก็แบบกับ OVER ก็เหมือนลอยลำอ่ะเดี๋ยวผมทำให้มันสมดุลเอง
ไม่แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันก็ต้องดูด้วยนะว่ามึงจะไปตี บี ซี เรื่องอะไร
จริงๆผมก็มีมีเรื่องอยู่แล้วครับที่จะไปซัดกับ บี ซี อ่ะแต่มันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกเดี๋ยวผมขอเอาสองอ่านากากับแรมเพจแล้วก็ SMD จบก่อน อันนี้บอกบอกให้เผื่อไว้เฉยเผื่อ
คือเข้าใจเข้าใจแต่ว่าเรื่องเรื่อง SMD เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีแผลมันมีอะไรมาตั้งแต่ฮิโรชิก็พอเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง บี ซี เนี่ย มันต้องขอเหตุผลจริง ๆ นะ
ได้ครับผมผม
ว่า ถ้าเกิดว่า
มีอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากพูดตอนนี้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวกูแนะนำนะ ให้เรียก SMD มาดีกว่า แล้วก็บอกให้เขาเตรียมพร้อมไว้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะได้มีเวลาเตรียมตัว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเขาก็จะพูดได้ว่า
ขอบคุณนนนี่ครับเดือนที่สี่ครับ
ไม่พร้อมครับ
เอาเป็นให้ให้นาให้สภาแจ้งไปดีกว่าครับ ผมไม่อยากไปคุยกับเขา
โอเค
ได้
โอเคจ้ะวันนี้เลยจ้ะสุดหล่อ
ร้านหนึ่งค่าเสื้อใช่ไหม
ใช่พี่
อยากใส่เสื้อใหม่ไง
โคใหม่ไง
เหี้ย
โคใหม่ล้านหนึ่ง
บอก
ถ้ารอยสิบวันก็รอไม่ไหววะ
ขอบคุณครับผมสู้ๆพี่
วิปเปอร์แม่งดังชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เออพี่ดาววิปเปอร์มันไกลยังอ่ะ
จริง
ที่สุดท้าย
อันนี้วงวิปเปอร์โคตรไกลอ่ะ
รู้ละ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 จะถามใครรู้ละรู้ละ
อุ้ยยี่อะไรวะน่ะ
ตรงมานาดี้หนูปะ
ไอ้เหี้ยใครวะ
ไอลาปะ
ได้ยินเลยไอจิมมึงลองพูดเรื่อยๆดิได้ยินพี่
โหลโหล
ไอลาลาได้ยินปะ
ไอจิมลองพูดเรื่อยๆดิ
เอาไม่ได้ยินในลาแล้วอ่ะหรือลาหมู
วิปเปอร์แม่งโคตรไกลตอนเนี้ย
ไม่ดีละ
ไม่ดีละไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ดีละถอยมาอีกถอยมา
โอ้
ไอจิมไอจิมลองลองลองขยับไปหลังไอ้นี่ดินอกสภไอจิมลองไปนอกสภาดิว่าได้ยินปะ
คือถ้าสมมุติว่าผลออกมาเป็น คือถ้าแรมเพจเขาเลือกที่จะแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับผมเนี่ยโอเค ผมจะหยุดกับเขาก่อน แล้วผมจะไปเล็งไปที่นากาก่อน แต่สุดท้ายแล้วผมว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่แย่สำหรับเขานะ ถ้าเขาเลือกที่จะไม่สองหนึ่งกับผม เพราะว่าถ้าผมจบกับนากาผมก็ไปหาเขาอยู่ดี
เขาหมิ่นกันหรือเปล่าพี่
บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดไอ้นี่ก็ได้นะ อาจจะไม่ได้คิดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบนะ
อืมเข้าใจครับนะ
อาจจะอยากจะใช้พวกตัวเองเพื่อแสดงให้มึงเห็น
อ่าอ่าเข้าใจครับ
จิมลอง whisper หน้าสภาหน่อยดิแล้วขึ้นรถกลับ land เลย
โบ๊ทโบ๊ทอย่าไปยาวอ่อนก็เป็นกูที่นอนอยู่กับมึงนะเว้ยเพื่อน
เออโอ้ยแน่นท้อง
อ่านหนังสือจะจบหน้าละ
จบเล่มหรือเปล่าหรือจบหน้า
จบหน้าเนี่ย อ่านวิทย์ละบรรทัด
แต่นี่มันแก๊งนะเว้ย ไม่ใช่ เอ็ม ซี บอกเลยถ้ามึงโดนลุมอ่ะมึงซุนของจริงแน่วันเนี้ย บอกให้ อันนี้ของจริงแน่
เอาได้คำเดียวว่าเละ
น่าจะได้ไปหวาน
มีฝีมือทั้งคู่ด้วย
พี่มาถาม
เคยโดนมาแล้ว
ไม่ได้กับมึงขึ้น
แต่ในสนามอ่ะไม่ในสนามอ่ะเก่งเดียวอ่ะไม่ชนะหรอก
เออ
เคลียร์พี่อ้วนออกไอ้เหี้ยกูด่าบูแดงให้แม่ง
เหลี่ยมด้วย
ไอจูบอก
พี่ว่ารู้ป่ะเนี่ยเมื่อวานบูแดงอะลำบากก็ชิบ
เออกูขอโทษกูง่วงไอ้สัตว์ให้กูไปนอนบ้างเถอะไอ้เหี้ย
พี่รู้ป่ะเมื่อวานบูแดงไอ้กัมอะพระราชทานมาจาก เอ็น ที อาร์ นะบอกให้ไปขอเหรียญเข้ามาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
บูแดง เอ็น ที อาร์ น่ะ
ขอใครมานะ
ขอใครมานะ
ขอ เอ็น ที อาร์
ฟิล์มตบปากสามร้อยที
เอ้าเรื่องจริงไอ้เหี้ย
ตบเลย
ต้องไปขอซื้อเขามาเหรอ
ไปขอซื้อเข้ามาเขาเขาให้ฟรีเลยด้วย
โอเค ขอ ซื้อขอขายเอ้า
ทำไมให้ฟรีอ่ะ
ให้เขาให้แบบเป็นแบบเหรียญทองเหรียญเงินอะไรเงี้ย
อ๋อ
ให้กล่องให้กล่องแล้ว
ใครให้มา
อะไรเงี้ยไอ้ตู้ไอ้ตู้
มึงตบปากเดี๋ยวนี้นะไอ้ฟิล์ม
ขอจริงอ่ะขอจริง
ไม่ลุงไม่เอาอะไรให้เขาบ้างอ่ะตังเติงไม่ให้เขาอ่ะ
ก็จะให้ก็จะให้แต่เขาไม่เอาเขาบอกเอาไปเลย
ไอ้ฟิล์มฟังเรื่องเล่าแล้วนี่
เอาอะไรวะเรื่องที่อะไรวะ
ไอ้จิมไม่อยู่ไงเมื่อวานอะจิมไม่อยู่ใช่ไหม
อะไรวะ
มึงไม่อยู่ไง
พี่ดำ
ฮะ
พี่ว่าเราจะซุนปะโดนสองแก๊งเนี่ย
ถ้าโดน tier สองสองแก๊งพี่ว่าเราซุนอยู่แล้ว
ห้าสิบแปดต่อสามสิบ
พี่ผม
แต่เราเคยโดนเราเคยโดนคาเมลอนกับยาจกมาแล้วนะ
ไม่ผมว่ามันอยู่ที่ condition ว่าเราจะเล่นนานแค่ไหนพี่ในไอตอนแรกๆอาจจะซุนถ้านาน
สงครามเนี่ยมันจิตวิทยาล้วนๆเว้ยพี่มีพี่ก็ไม่มีคิดไว้อยู่ว่าเล่นไงต้องลองดูก่อนว่าเขายังไง
ป่าเขาขยับผมว่าคนนินทาพี่ดำอยู่เจอปะ
อีกแล้ว
ได้คิม
อีกแล้วเหรอไอ้คิม
จริงผมว่าใช่
นี่เขาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ
ไม่อันไหนเขาพูดอะไรคิม
เหมือนต้องอยากถอนงอกพี่ดำอะกูว่า
เขา
เหี้ยมึงดีจังวะ
สรุปเขาหรือมึงวะ
เขาเขาพี่ผมผมได้ยินได้ยินนิดนึง
หูดีซะด้วย
พี่อ้วนเมื่อวานคิมบอกว่าหนูอย่าไปกวนพี่อ้วนเยอะพี่อ้วนงอกเต็มหัวแล้วไม่อยากให้หนูกวน
โอ้
อะไร
คิมมันบอก
โห
อะไร
ตอนไหน
มันมันด่า
ไม่รู้จักไฮไลท์
บอกตอนไหน
คิมมันด่าพี่อ้วนแก่
แล้วแต่กับเขาแล้วแต่เลย
นั่งคุยกันนานจังวะ
ลองเช็คมานะหัวสีส้มอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้มึง
เอ้าเอาแล้วทำไมมันกลัวเอ้าพี่ไอ้คิมมันด่าจริง
เด็กดีเป็นแค่มะเร็งนึกว่าเป็นอีกโลก
จิมมัน
โรคอะไรวะจิมกินโปเยอะเกินเหรอ
มายิงเหรอ
เอ็ด
ยิงหัววันไหนเหี้ย
เอ็ด
จิมจิมซ้อมอยู่จิมเงียบดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่มึงก็เงียบสักทีเถอะ
เมื่อวานเล่นโคตรสบายหูเลยไม่มีเฮียจิมอ่ะ
เอาดูแป๊บนึงเห็นแชท